สวัสดีครับ พบกับออสการ์เหล่าซือกันนะครับ ในวันนี้เราจะมารู้จักหลัวยงฝู่ท่าฉานสุยกัว ผลไม้ประจำจังหวัดระยอง มาดูกันสิว่าจะมีผลไม้อะไรกันบ้างนะ นักเรียนคิดว่าจะมีอะไรบ้างนะ ที่จะเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดระยอง โรงเรียนหยุดได้แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ ที่นี่เหอผังเจียเสี่ยวเสีย สื่อวิดีโอภาษาจีน เรื่องผลไม้ประจำจังหวัดระยอง จัดทำโดยครูอัศวินอินตาพวง ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านห้วยปราบครับ วันนี้นะครับเราซื้อมีคำศัพท์น่ารู้มาฝากนักเรียนนะครับ คือคำว่าหลัวยงฝู่หลัวยงฝู่ จังหวัดระยองครับหลัวยงฝู่ จังหวัดระยอง ประโยคน่ารู้ คำแรกนะครับ คำนี้เราสอนกันไปแล้ววอวอฉันวอฉัน นะครับคำต่อไปครับสี่ฮวนสี่ฮวน ชอบ เอ๊คุณคุณไม่น่าคำนี้เราเรียนกันไปแล้วนะครับสี่ฮวนสี่ฮวน ชอบ ชอบอะไรนะคำนี้เป็นคำกริยานะครับ กิน ชื่อ ชื่อ กิน นั่นเอง ชื่อกิน กินอะไรครับวันนี้ สุยกัว สุยกัว ผลไม้ สุยกัว สุยกัว ผลไม้ ไม่ต้องงงนะครับ เราซื้อจะรวมประโยคให้เองนะครับ รวมประโยคเป็นคำนี้เลยครับ我喜欢吃水果我喜欢吃水果ฉันชอบกินผลไม้我喜欢吃水果อ้าว มาลองรวมประโยคกันอีกรอบนะครับ รวมประโยคกันอีกรอบนะครับ ดูตั้งใจดูนะครับ我喜欢吃水果我喜欢吃水果ฉันชอบกินผลไม้ครับ ผลไม้ประจำจังหวัดระยองนะครับคำสั่งนะครับให้นักเรียนนะครับ ฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาจีน เรื่องผลไม้ประจำจังหวัดระยองที่เหล่าซือได้จัดทำขึ้นมานั่นเองครับคำศัพท์เรื่องหลัวหยงฝูเท่อฉานสุยกัว ผลไม้ประจำจังหวัดระยองจำนวน สิบ คำ คำที่หนึ่งนะครับสุยกัว สุยกัว ผลไม้ออกเสียงครับ สุยกัว สุยกัว ผลไม้นะครับคำที่สองผลไม้ขึ้นชื่ออำเภอปลวกแดงของเรานะครับ ก็คือ โปหลัว โปหลัว สับปะรด โปหลัว โปหลัว สับปะรดนะครับคำที่สามครับ ผลไม้ขึ้นชื่อจังหวัดระยอง หลิวเหลียน หลิวเหลียน ทุเรียน หลิวเหลียน หลิวเหลียน ทุเรียนนั่นเองครับ รวมไปถึงคำที่สี่หมางกัว หมางกัว มะม่วงครับ หมางกัว หมางกัว มะม่วงนะครับคำศัพท์ต่อไปครับคำศัพท์ที่ห้าซ่านจู ซานจู มังคุด มีใครชอบกินเหมือนเราซื้อไหมซานจูซานจู มังคุดครับ คำศัพท์ที่หกครับ ต่อไปนะครับเซียงเจียวเซียงเจียว กล้วยเซียงเจียวเซียงเจียว กล้วย อีกรอบนะครับเซียงเจียว กล้วยนั่นเองครับคำศัพท์ที่เจ็ดครับหลงกงกัว หลงกงกัว หลงกงกัว ลองกองครับ อ่านครับหลงกงกัวนะครับคำศัพท์ที่แปดครับ หงเหมาตัน หงเหมาตันเงาะครับนักเรียนออกเสียงครับ หงเหมาตันอ่าหงสีแดงนั่นเองอ่าคำศัพท์ที่เก้าครับหลงเหยียนหลงเหยียนลำไย หลงเหยียนหลงเหยียนลำไยนักเรียนออกเสียงครับหลงเหยียนครับคำศัพท์สุดท้ายครับเยจืเยจืมะพร้าวเยจืเยจืมะพร้าวนั่นเองครับอ่าเรามาทบทวนคำศัพท์สิบคำกันครับคำที่หนึ่งครับผลไม้สุยกัวนักเรียนออกเสียงครับสุยกัวอ่าคำต่อไปนะครับผลไม้ขึ้นชื่ออำเภอปลวกแดงโปหลัวโปหลัวสับปะรดหวานนั่นเองครับโปหลัวอยากกินจังเลยนะครับคำศัพท์ที่สามครับหลิวเหลียนหลิวเหลียนทุเรียนนะครับหลิวเหลียนต่อไปครับคำศัพท์ที่สี่หมังกัวหมังกัวมะม่วงนะครับหมังกัวคำศัพท์ที่ห้าครับซานจูซานจูมังคุดครับ ต่อไปนะครับคำศัพท์ต่อไปคำศัพท์ที่หกนั่นเองเซียงเจียวเซียงเจียวกล้วยครับเซียงเจียวกล้วยนั่นเองครับ คำศัพท์ที่เจ็ดครับหลงกงกัวหลงกงกัวลองกองครับหลงกงกัวลองกองคำศัพท์ที่แปดครับหงเหมาตันหงเหมาตันเงาะหงเหมาตันนะครับคำศัพท์ที่เก้าครับหลงเหยียน หลงเหยียนลำไยหลงเหยียนลำไยนะครับต่อไปคำศัพท์สุดท้ายครับเยจืเยจืมะพร้าวครับอ่าได้กันหมดแล้วนะครับต่อไปมาทบทวนประโยคกันนะครับประโยคนี้ก็คือ我喜欢吃水果我喜欢吃水果ฉันชอบกินผลไม้นะครับนักเรียนก็เอาคำศัพท์ผลไม้ที่นักเรียนชอบนะครับมาไว้หลังชื่อคำว่ากินนั่นเองเช่นนักเรียนชอบกินสับปะรดก็เป็น我喜欢吃菠萝我喜欢吃菠萝หรือนักเรียนบางคนอาจจะชอบกินทุเรียนนะครับก็เป็นอย่างนี้我喜欢吃榴莲我喜欢吃榴莲นะครับหรือนักเรียนชอบกินกล้วย我喜欢吃香蕉我喜欢吃香蕉อ่าก่อนจากกันนะครับออสการ์เหล่าซือนะครับก็ขอฝากคำศัพท์นะครับเรื่องผลไม้ภาษาจีนนะครับตั้งแต่คำว่าผลไม้ถึงมะพร้าวจำนวนสิบคำนะครับให้นักเรียนท่องและส่งมาในกลุ่มไลน์เช่นเดิมนะครับเช่น水果ผลไม้โปหลัวสับปะรดหลิวเหลียนทุเรียนมังกัวมะม่วงแบบนี้นั่นเองครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดนะคะแบบเรียนได้ที่ Google Site นะครับ ตามนี้เลยครับ วันนี้เราซื้อออสการ์ไปก่อน จ่ายเจียน บ๊ายบายครับ